ศิษย์ปลื้มวันแห่งมงคล วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Kampeenews น้อมมุทิตาคล้ายวันเกิด ครูบาอริยชาติอริยจิตโต พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัดแสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย กองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Kampeenews ขอแสดงมุทิตาสักการะ เนื่องในโอกาสมงคลนี้ สาธุ พระคณาจารย์ชื่อดังแดนเหนือ ครูบาอริยชาติอริยจิตโต วัดแสงแก้วโพธิญาณ ตำบลเจดีหลวง อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ท่านถือกำเนิดเมื่อวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่บ้านปิงน้อย อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของโยมพ่อสุข โยมแม่จำนง อุ่นตะ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันสามคน เป็นผู้ชายทั้งหมดคือ หนึ่ง นายนิเวศ อุ่นตะ สอง นายนิรันดร์ อุ่นตะ สาม ครูบาอริยชาติอริยจิตโต ปัจจุบันมีครูบาอริยชาติอริยจิตโตดำรงตำแหน่งเจ้าวาด ท่านเป็นนักบุญแห่งยุคใหม่ เป็นต้นบุญนำศรัทธาญาติโยมได้เข้าสู่หนทางแห่งธรรมะ ช่วยเหลือปัดเป่าบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่ขาดที่พึ่ง ให้ทุกคนไม่เลือกหน้า อีกทั้งท่านก็ยังช่วยสาธารณประโยชน์ต่างๆ ทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจอำเภอและวัดต่างๆที่เดือดร้อน ท่านก็ช่วยเหลือ แต่งานหลักของท่านก็ยังคงเป็นการสร้างวัดแสงแก้วโพธิญาณ ซึ่งท่านได้เริ่มสร้างวัดนี้มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยได้บุกเบิกจากพื้นที่เนินเขา ลกชัก ค่อยๆรวบรวมกำลังศรัทธาญาติโยมพัฒนาจนกลายเป็นวัดแสงแก้วโพธิญาณ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาร่วม ในพิธีมณฑล
ครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับนะ
พิธีสถานแห่งนี้ได้เลย
ท่านได้เมตตาจาร
มานั่ง มารอ
พระปิตาเนื้อทองคำนะครับของทีมงานแม่เสือนะครับคุณป้าสวาติเมธแล้วก็คุณป้อมสุโขนะครับที่จะมีพิธีปิตาเทวาภิเษกวาระที่สามในวันนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่า เริ่มพิธีปลุกเสกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมี วัตถุมงคล ก็จะมีวัตถุมงคลของแจกแจกให้กับสำหรับญาติสำหรับโยมวันนี้ ที่ได้มาร่วมพิธี นั่งในพิธีที่พระครูบาท่าน ดลบันดาลอธิษฐานจิตนะเข้าไปวัตถุมงคลนี้ให้มีพลังขับเคลื่อน นะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ด้วยเดชเดชะบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระครูบาเจ้าศรีวิชัยพระครูบาอภิชัยขาวปี พระครูบาเจ้าชัยยะวงศาพัฒนา
ครับตอนนี้ครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับได้นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกพระปิดตา จัดสร้างโดยทีมงานพี่เสือนะครับคุณนิพัฒน์สมาธิเมธและคุณป้อมสกลนะครับวันนี้นะเสกเป็นวาระที่สามคือวาระสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ผู้ที่สั่งจองนะครับ
สังฆังสรณังคัจฉา มิ สัลลโนนะโมเมสัพพพุทธานังโกติงสาวาลนัง